สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะ
ะ
พวกเรา
BNK48 ค่ะ
BNK48 ค่ะ
BNK48 ค่ะ เราก็มีของขวัญชิ้นหนึ่งที่อยากจะมอบให้ทุกคน เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราได้ทำการว่าสื่อสารจากดาวดาวหนึ่ง แล้วแบบว่าเขาอะก็ส่งเป็นรหัสมอสมา
ดาวไหนเอ่ย
เขาได้ส่งรหัสมอสมาทุกคน ซึ่งได้ทำการแบบว่าใช้ความรู้ที่มีอยู่แล้วก็ชาญฉลาดมากที่สุดนะคะ แปลออกมาได้คำว่า Hi World ถ้า ทุกคนพร้อมแล้วนะคะ
พร้อมแล้ว
เราก็ไปดู teaser WarotaPeople พร้อมกันเลยค่ะ